สวัสดีค่ะคนสวย
ให้แค่ครึ่งคลิปพอเนาะ
มาถ่ายน้องเมย์
ครึ่งคลิปเหรอครึ่งคลิปแบบไหนคะ ครึ่งคลิปแบบ
วันนี้น้อง
ไม่ครึ่งคลิปคือสวัสดีคือจบแล้ว
นางเอก
อ๋อเหรอ <laughs> ทำไมวันนี้สวย
วันนี้น้องเมย์สวยเป็นพิเศษนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
กลายเป็นนางฟ้าไปเลยนะคะ
ผิว เหลืองทองไปเลยเนาะนี่ผิวพม่าเลยเนาะนี่นะเขาเรียกผิวพม่าในตาแขก
ทำไม ไม่เขาสวยอยู่แล้วพอเขาแต่งมายิ่งเข้าไปอีกเลยน่ะ
นั่น เขาเรียกว่าอะไรเลยนะ เสือซ่อนรูป
ใช่ค่ะ แล้ว
น้องตองมองใหญ่
พอแต่งเสร็จแล้วหุ่นเขาเพียวมากเลยนะ
เป็นแบบนี้แหละน้องไตเติ้ลเวลามา
โอ้โห
วันงานบวงสรวงไปนั่งเฝ้าป้าแตนนะ
ลง
หนูหายไปไหนไปนั่งเฝ้าป้าแตนอยู่กลางวงหญ้าหาเกือบเป็นลม
โอ้โห
ว่าน้องเติ้ลหายนะวันนั้นนะ มัน
ถ้าไม่พูดว่าเป็นน้องเมย์ไม่มีใครรู้นะคะนี่เพราะว่ามองมาไม่เหมือนน้องเมย์ ไม่เหมือนไง
แปลงโฉมค่ะแปลงโฉมให้คุณป้า
แปลง
เป็น
FC ขอนแก่นโดยเฉพาะ
เหมือนนางในวรรณคดีน่ะนะ
ใช่ค่ะสวยมากๆเลย
เหมือนนางในวรรณคดี
โอ้ บาวนุเหรอ
จากวัวมาเด้
น่าเห็นไหม
นกงามอีดีเนาะนก
<laughs> เขาไม่รู้เห็นไหม
เห็นไหมขนาดนกก็ยัง
เขาก็ยังรู้โอ้โหแล้วสั่นป๊าด
ร้องเสียงใหญ่เลย
เราเสลียงดังเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีคนสวยนะคะนี่ ดูเจ้าแสนโซนสี่ตัวก็แล้วก็มาดูสวยคนสวยนะคะผิวงามงามวันนี้ไปไหนยังไม่เห็นเลยวันนี้ยังไม่เห็นโอ้เครื่องประดับก็
สวัสดีค่ะ
โอ้เครื่องประดับ
นี่คุณครูมาแล้ว
คุณครูก็มาแล้วนะคะคุณครูซ้อมรำเมื่อคืนก็มาแล้วนะคะนี่
ครูมาแล้ว
ออกมาเริ่มออกมาแล้วนะจ๊ะ
คุณครูจัดเต็มเลยนะคะเมื่อคืนก็มาซ้อมด้วยกันทั้งคืนนะคะนี่นะคะ สวยมาเลยนะคะนี่ สวยมาทุกคนเลยนะคะวันนี้จัดเต็ม จัดเต็มทุก
แต่งรอไว้ก่อนเลย
ไอ้นี่สวยจังเนี่ย
ของลูกสาวพี่แอนค่ะยืมลูกสาวพี่แอนทั้งชุดเลย
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ FC
พี่มนต์อยู่ไหน
คนมาถ่ายน้องเมย์
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่
เดี๋ยวเมย์จะวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ตอนหน่อย15 วิ
งามได้งามดี
8 นาที ไม่เอาปานนั้น
ให้สวัสดีแล้วก็เสร็จแล้ว
เขาบอกว่าสวัสดีแล้วก็จบ
จะกลับบ้านแล้ว
มีแต่คนมาห่มได้บาท
FC ผมเพิ่งจะเคยเห็นน้องเมย์แต่งเต็มวันนี้จริงๆอิ่มเลย
วันนี้น้องเมย์จัดหนัก
วัน
นะฮะ
จัดเต็มนะคะ
นี้แต่งเต็มเพื่อ FC ขอนแก่นนะคะโดยเฉพาะ เพราะว่า
สวยมากครับสวยมาก
คุณป้ากำลังเปิดธุรกิจใหม่ก็เลยตั้งใจรำเพื่อให้ธุรกิจของคุณป้า FC ท่านนี้ ประสบผลสำเร็จทุกประการเลย
ทำไมงามจับบึงแน่
จบแล้วทำไมต้องเยอะจัง
จบพอดี
จบพอดี
จบแล้ว
หมดแล้ว
จบแล้ว
ตอนแรกบอกว่าจะเอาแค่สวัสดีใช่ไหม
จบแล้วค่ะ สวย
สวยนะอาจารย์มี
มาก
พี่เมย์คะใครแต่งหน้าให้คะ
พี่เล็กแต่งหน้าให้ค่ะ
พี่เล็ก
พอดีว่าเมย์ไม่มีปกติเป็นคนไม่แต่งหน้า ก็เลยไม่มีเครื่องสำอางเลยสักชิ้นก็เลยให้พี่เขามาทำให้ดีกว่า
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่เมย์คนเดิมแล้วนะนี่
ต้อง
จำไม่ได้เลย
แต่งหน้าแล้วสวยมากเลย น้องเมย์แต่งนึกว่า
สวยมากเลยนะแต่งหน้าเสร็จแล้ว
นึกว่าแขกอ่ะ
แพงเหรอ
ใช่
คือหน้าคมมาก
มีคนแอบมาข้างหลังด้วย มีคนแอบมาดูข้างหลังด้วยนะคะ
มุงอะไรกัน
มุงอะไรกัน มาดูคนสวยค่ะมาดูคนสวย
แม่มุงคนงาม้เจ้า
โอ
นางรำมาจากไหนเนี่ย
โอ้
มาจากนางในนครคดี
ย
โอ้ยฮะ
พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งว่าพี่เมย์
ฮะ
แต่งหน้านางรำแล้วแตกต่างไหมคะ
แปลกตาอยู่ แปลกตา
สวยมั้ย
เหมือนได้เมียใหม่เลยเนาะ
โอ้ ย
นี่
จะบอกว่าเหมือนเจ้าสาวเลยนะคะนี่
ไม่ได้เลยเน่ง
จำไม่ได้เลย
แม่ออกมาทีแรกแม่ว่าเอ๊ะ ใครวะ
โอ้
ตาไม่ค่อยดีนะดูไปดูมาทำอันนี้ให้หนูหน่อยว่าโอ้
โอ้
น้องเมย์
เอาเม
ผมเดินเข้าไปในห้องเอ้า
เหมือนเจ้าสาวเลยอ่ะ
ใครเนี่ยมาอยู่ในห้อง
ว้าว
เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวเมย์มาว่าผมนะเนี่ย
เอาไปพ่อคลิปปังเด้อคลิปเมย์น่ะ
ตกใจเลย
นึกว่าสาวลง
ดูแล้ว
ใช่นึกว่าสาวที่ไหนมา
โอ้ย คิดว่านางงามคิดว่าแต่แต่งงานนะคะนี่
โดนนาง
อันนี้ต้องขอบคุณ
ดูสิ
ชุดของลูกสาวพี่แอนนะคะ
ดารามาจากไหนนี่
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
โอ
ไม่คือใส่ชุดเซ็ตมาให้เลย
้
หอมด้วยไปส่งซักให้เมย์เลยนะชุดพี่แอนอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่